นายกอนุทินยืนยัน รัฐบาลไม่ได้ช้า คนทำงานไม่ได้ช้า การตั้งศูนย์แจ้งเหตุล่วงหน้าไม่ได้ช้า เจ้าหน้าที่ทำงานเต็มที่ลงพื้นที่จังหวัดสงขลาหลังประกาศพรกฉุกเฉิน น้ำท่วม ยี่สิบสอง ประกาศพรกฉุกเฉิน ยี่สิบห้า ยืนยันว่าตัวเองทำงานทันทีหลังประกาศพรกฉุกเฉิน เขาไม่สะกิดใจอะไรหน่อยหรอว่ามันช้าตั้งแต่การประกาศพรกฉุกเฉินแล้วอะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Hashtag Tag Tag อี พี ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึง สอง ประเด็นนะคะ ประเด็นแรกก็คือทำไมน้ำมันถึงท่วมหนักที่สุดในรอบร้อยปี และอย่างที่สองก็คือตอนนี้รัฐบาลกำลังทำจุดๆๆอะไรอยู่ มาเริ่มที่ประเด็นแรกค่ะน้ำท่วมรอบนี้มันเกิดจากสองปัจจัยนะคะ อย่างแรกก็คือภูมิศาสตร์ของหาดใหญ่ คนหาดใหญ่เนี่ยจะคุ้นเคยกับคำว่าน้ำท่วมเป็นอย่างดีค่ะ เพราะว่าแม่งท่วมบ่อยมาก สาเหตุที่เป็นเช่นนั้นเพราะว่าภูมิศาสตร์ของหาดใหญ่ค่ะ อันนี้คือหน้าตาของหาดใหญ่แบบง่ายๆนะ หาดใหญ่เนี่ยเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำค่ะ ส่วนพื้นที่รอบๆหาดใหญ่อะเป็นพื้นที่สูงเกือบหมดเลยด้วยความที่ตัวเองเป็นพื้นที่ต่ำแล้วรอบๆเป็นพื้นที่สูง หาดใหญ่ก็เลยกลายเป็นแอ่งรับน้ำค่ะ เวลามีฝนตกพื้นที่ไหนอ่ะก็จะไหลเข้าสู่หาดใหญ่หมดเลย ส่วนข้างบนหัวหาดใหญ่เนี่ยเป็นทะเลสาบสงขลานะคะ นั่นหมายความว่าถ้าน้ำจะผ่านไปยังทะเลสาบสงขลา มันต้องผ่านตัวเมืองหาดใหญ่ก่อน หาดใหญ่เลยเป็นพื้นที่รับน้ำแบบเต็มที่เลยค่ะ น้ำมันเลยท่วมบ่อย ความน่าสนใจของเรื่องนี้ก็คือจุดกำเนิดเมืองหาดใหญ่ค่ะ มันมาจากการที่ราชการน่ะตัดทางรถไฟลงไปทางใต้ แล้วเขาก็สร้างสถานีที่อู่ตะเภาชาวบ้านสมัยนั้นก็ย้ายมาอยู่รอบๆสถานีรถไฟเนาะ เพราะมันคือความเจริญ มันคือความทันสมัย มันคือการเดินทางที่สะดวกสบายอะไรแบบเนี้ย แต่ประเด็นคือสถานีอู่ตะเภาอ่ะน้ำท่วมบ่อยมาก เขาก็เลยย้ายสถานีเนี้ยไปใกล้ๆค่ะ ก็คือสถานีชุมทางหาดใหญ่ ซึ่งมันเป็นเนินสูงน้ำท่วมไม่ถึง แต่มันก็ไม่ได้สูงกว่ากันมากขนาดนั้นน่ะ จากนั้นค่ะนายทุนสมัยนั้นพยงพยาใดๆก็เล็งเห็นถึงโอกาสทางธุรกิจ ก็กว้านซื้อที่ดินแล้วก็ตัดที่ดินทำเป็นตึกขาย ตัดถนนแบ่งที่ดินแบ่งแปลงขายค่ะ ชาวบ้านก็ย้ายมาอยู่หาดใหญ่ก็เจริญ ทั้งๆที่น้ำมันท่วมมาตั้งแต่แรกนั่นแหละ ก็คือหาดใหญ่อะเป็นเมืองที่น้ำท่วมมาตั้งแต่ก่อตั้งเมืองแล้วอะซึ่งเรางงอยู่นะว่าถ้าน้ำมันท่วมพื้นที่นั้นตั้งแต่แรกเราไปตั้งเมืองตรงนั้นทำไม อย่างที่สองก็คือตอนที่ความรู้ผังเมืองมันเข้ามาแล้วอะข้าราชการควรจะสนับสนุนให้การตั้งเมืองใหญ่หรือการตั้งสิ่งปลูกสร้างใหญ่ๆอะไรอะกระจายออกไปรอบๆพื้นที่ที่น้ำมันไม่ท่วมหรือเปล่า หรือมีการสงวนพื้นที่ให้น้ำผ่านอะไรแบบเนี้ย แต่เข้าใจว่าตอนนั้นเขาคงมองเรื่องเศรษฐกิจเป็นหลักมากกว่าเรื่องผังเมืองอะแต่นั่นแหละพอเราละเลยเรื่องผังเมืองเมืองมันก็จะมีปัญหาตามมาทีหลังนะคะ แต่ค่ะแต่หาดใหญ่เขาก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะ เขารู้ว่าน้ำมันท่วมเพราะอะไร เขาก็จัดการปัญหาสู้กับน้ำค่ะ คือปกติน้ำท่วมหลักๆของหาดใหญ่เนี่ยน้ำจะมาจากอำเภอสะเดาและอำเภอคลองหอยโข่ง ซึ่งอยู่ทางทิศใต้และทิศตะวันตกเฉียงใต้ของหาดใหญ่ เขาก็เลยสร้างคลองรอหนึ่งขึ้นมา ซึ่งเป็นคลองที่รับน้ำจากสองอำเภอเนี่ยแล้วก็ส่งน้ำไปที่ ทะเลสาบสงขลาโดยตรงโดยไม่ต้องผ่านเมืองหาดใหญ่เลยค่ะจบแก้ปัญหาได้แต่ความพีคของน้ำท่วมครั้งเนี้ยคือน้ำอ่ะมันไม่ได้มาจากสองอำเภอนี้แต่มันดันมาจากอีกทิศทางนึงก็คือน้ำมาจากเขาคอหงทางทิศตะวันออกของหาดใหญ่ซึ่งไม่ได้มีคลองไงเรียบร้อยโรงเรียนจีนค่ะน้ำก็ไหลจากเขาลงมาเข้าสู่ตัวเมืองหาดใหญ่และตัวเมืองหาดใหญ่ตอนนี้มันเต็มไปด้วยอาคารบ้านเรือนการพัฒนาพื้นที่เกษตรพื้นที่เกษตรที่เคยเป็นพื้นที่รับน้ำก็ถูกเปลี่ยนเป็นตึกรามบ้านช่องหมดพื้นคอนกรีตน้ำซึมลงดินไม่ได้น้ำก็ไหลยากค่ะเหมือนไหลไปทางไหนก็ถูกบล็อกไปหมดอะเส้นทางน้ำเดิมปัจจุบันกลายเป็นสิ่งปลูกสร้างไปหมดแล้วนะแล้วคลองรอหนึ่งที่สร้างกำแพงสูงๆเอาไว้เพื่อไม่ให้น้ำอะมันไหลเข้าสู่เมืองหาดใหญ่อะมันก็กลายเป็นบล็อกกั้นไม่ให้น้ำอ่ะไหลออกจากเมืองหาดใหญ่ไปคลองรอหนึ่งเหมือนกันทุกอย่างมันก็เลยมากองรวมอยู่กันในเมืองค่ะพอน้ำมันไหลไปไหนไม่ได้อย่างที่สองก็คือฝนค่ะตอนนี้หาดใหญ่เกิดสิ่งที่เรียกว่า stationary heavy rain หรือว่าฝนแช่มันคือฝนที่ตกอย่างต่อเนื่องในบริเวณเดิมหลายชั่วโมงหรือหลายวันเนื่องจากร่องมรสุมหยุดนิ่งและไม่เคลื่อนตัวไปไหนทำให้เมฆฝนก่อตัวแล้วก็ฝนตกลงมาที่เดิมซ้ำๆต่อเนื่องเป็นเวลายาวนะคะซึ่งฝนครั้งนี้คาดว่าน่าจะเป็นฝนใหญ่ที่สุดในรอบสามร้อยปีเลยทีเดียวหาดใหญ่เป็นแอ่งกระทะที่น้ำไหลออกยากอยู่แล้วพอเจอฝนตกต่อเนื่องหลายวันบวกกับมวลน้ำที่มาจากเขาคอหงแล้วก็ยังมีเรื่องของน้ำทะเลหนุนทำให้น้ำเนี่ยไหลลงสู่ทะเลสาบสงขลาได้ช้าอีกตอนนี้น้ำมันก็เลยท่วมแบบสาหัสสากรรจ์แล้วก็ท่วมขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะประเด็นต่อมาเรามาดูการจัดการปัญหานี้ของรัฐบาลกันเรื่องก็คือจริงๆกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งรัฐบาลไปล่วงหน้าแล้วนะว่าภาคใต้จะมีฝนตกหนักมากแล้วมันอาจจะก่อให้เกิดน้ำท่วมได้เราก็แจ้งกับประชาชนด้วยค่ะว่าจะมีฝนตกหนักมากในช่วงวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายนน้ำอาจจะท่วมได้แต่คุณครับถ้าคุณเป็นคนหาดใหญ่คุณจะพบว่าคุณโตมากับน้ำน้ำท่วมเนี่ยเป็นเรื่องปกติของคนหาดใหญ่มากๆคือเขาอยู่กับสิ่งนี้มาตั้งแต่เด็กอะ่ะเพราะฉะนั้นเขาชินชากับคำว่าฝนตกหรือน้ำท่วมมากๆทีนี้เรื่องมันเริ่มน่ากังวลเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนชาวหาดใหญ่ได้รับแจ้งเตือนน้ำท่วมผ่านทางระบบ Cell Broadcast เป็นครั้งแรกและการแจ้งเตือนก็มาถี่มากขึ้นเรื่อยๆค่ะประเด็นคือได้รับการแจ้งเตือนในวันนั้นแล้วค่ำวันนั้นน้ำมันก็เริ่มสูงละชาวบ้านก็อพยพไม่ทันค่ะอีกคำถามหนึ่งก็คืออพยพไปไหนและอพยพอย่างไรปัญหาของการอพยพเรื่องแรกเนี่ยคือชาวบ้านเขาคุ้นชินกับน้ำท่วมนะคะแล้วเขาก็คิดว่ามันก็คงท่วมเหมือนทุกปีเขาก็เลยไม่ได้อพยพในตอนแรกที่มีคำเตือนมาซึ่งก็อย่าเพิ่งไปตำหนิชาวบ้านลองเป็นตัวเองที่น้ำท่วมทุกปีอยู่แล้วและการอพยพมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเราก็คงมองว่ามันก็คงจะท่วมเล็กๆน้อยๆเหมือนทุกปีจะอพยพทำไมนั่นแหละและการแจ้งเตือนของราชการเองอ่ะก็ช้าแบบแจ้งวันนี้ก็ท่วมวันนี้เลยอีกทั้งความเน้นย้ำเรื่องความรุนแรงของปริมาณน้ำอ่ะเขาก็ไม่ได้เน้นย้ำมานะคะปัญหาอย่างที่สองก็คือจะให้อพยพไปไหนอพยพอย่างไรชาวบ้านบางคนเนี่ยมีมอเตอร์ไซค์อ่ะเป็นยานพาหนะคันเดียวของบ้านแต่ในครอบครัวเนี่ยมีหลายคนเลยมีทั้งเด็กทั้งคนแก่จะอพยพยังไงอ่ะจากสถานการณ์ที่เราบอกไปอ่ะน้ำมันเริ่มท่วมวันที่ ยี่สิบเอ็ด ใช่ปะแล้วเราก็เพิ่งเห็นประกาศสถานที่ตั้งของศูนย์อพยพวันที่ ยี่สิบเอ็ด เหมือนกันอ่ะต่อมาคือเรื่องการจัดการสถานการณ์ค่ะใครที่เล่นโซเชียลมีเดียจะเห็นว่า เราจะเริ่มเห็นประกาศขอความช่วยเหลือว่ามีชาวบ้านติดอยู่ในบ้านเรือนตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด ลามมาจนถึง ยี่สิบสอง ช่วงเช้าๆจะเริ่มเยอะมาก แต่เมื่อวานน่ะนายกรัฐมนตรีของเราเพิ่งจะตั้งคุณธรรมนัสเป็นผู้บัญชาการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมเองอะนี่มันผ่านมากี่วันแล้วสามวันแล้วป้ากว่าเราจะได้รู้ว่าใครเป็นคนจัดการดูแลปัญหาน้ำท่วมในครั้งเนี้ยผู้ว่าสงขลาสั่งอพยพในวันที่ ยี่สิบสี่ ซึ่งมันไม่ทันแล้วไม่ทันแบบโคตรไม่ทันไม่ทันแบบทุกคนในสงขลาไม่มีใครไม่รู้แล้วว่าตัวเองต้องอพยพมาสั่งอะไรตอนนี้ซึ่งสั่งแล้วยังไงต่อมีเรือมาให้ไหมมีคนมาช่วยอพยพไหมก็ไม่มีแล้วจะให้เขาทำยังไงกันแล้วระหว่างนี้นายกทำอะไรผัดข้าวจ้าเคยสงสัยไหมว่าทำไมเวลามีวิกฤตนายกประเทศไทยชอบผัดข้าวเพราะมันเป็นกิจกรรมที่ดูสร้างภาพดีค่ะแบบดูลงไปช่วยเหลือประชาชนจริงๆดูลงไปพื้นที่จริงๆไม่ทอดทิ้งประชาชนอีกทั้งนายกส่วนใหญ่หรือนักการเมืองส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นผู้ชายนะคะการที่ผู้ชายมาทำครัวซึ่งเป็นกิจกรรมที่ถูกมองว่าเป็นกิจกรรมของผู้หญิงอะ่ะมันทำให้แบบดูน่ารักอะ่ะดูเข้าถึงง่ายนักข่าวก็เขียนข่าวง่ายด้วยนายกจับตะหลิวผัดข้าวช่วยชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยในขณะที่สิ่งที่เขาควรจะทำจริงๆคือการนั่งอยู่ในวอลลุ่มเพื่อประสานงานและสั่งการบัญชาการทั้งหมดเพราะคนที่ถืออำนาจเยอะที่สุดในการบริหารคือนายกรัฐมนตรีแต่ถ้านั่งในวอลลุ่มภาพมันก็ไม่เท่ไงมันดูไม่ใกล้ชิดชาวบ้านมันดูแบบหุยไม่เห็นลงพื้นที่เลยเอาแต่ชี้นิ้วสั่งอยู่ในห้องอย่างเดียวแต่ที่พูดมาเนี่ยมันก็เป็นวิธีการสร้างภาพที่ได้ผลแค่ในสมัยก่อนนะคะในสมัยนี้เราไม่ได้โง่แล้วเว้ยเรารู้แล้วว่าหน้าที่ของนายกจริงๆอ่ะคือการสั่งการอยู่ในวอลลุ่มเลิกผัดข้าวแล้วเอาเวลาไปทำงานตัวเองเถอะนะส่วนรูปนี้อุบาทสุดมีคนให้แคปชั่นรูปไว้ว่าอนุทินและเมียให้อาหารผู้ประสบภัยต่อมาการแต่งตั้งคุณธรรมนัสเป็นผบ.ของเหตุการณ์นี้ค่ะเราไม่รู้ว่าเหตุผลคืออะไรคือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้จริงๆอ่ะมันน่าจะเป็นกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกับอบตอบจสงขลาเทศบาลนครหาดใหญ่อะไรเงี้ยแต่หน่วยงานทั้งสองหน่วยงานเนี้ยไม่ได้อยู่ในอำนาจหรือแต่หน่วยงานทั้งสองหน่วยงานเนี้ยไม่ได้อยู่ในมือของคุณธรรมนัสเลยค่ะมันอยู่ในมือของนายกทำไมนายกถึงไม่ทำเองคุณธรรมนัสอ่ะเขาเป็นรมต.เกษตรแล้วมันก็ไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกับสาธารณภัยไหมอ่ะที่พีคไปกว่านั้นก็คือนายกแต่งตั้งคุณธรรมนัสให้เป็นผบ.ดูแลเหตุการณ์น้ำท่วมในวันที่ ยี่สิบสี่ ใช่ปะแต่วันที่ ยี่สิบสี่อ่ะคุณธรรมนัสยังอยู่เชียงใหม่ดูเขื่อนดูงานปลูกสวนลำไยอยู่ที่เชียงใหม่อยู่เลยอ่ะในส่วนของงานป้องกันสาธารณภัยค่ะอันนี้ก็มีปัญหาเราจะเห็นว่าในโซเชียลมีเดียมีการแชร์เบอร์ติดต่อให้ความช่วยเหลือเยอะมากเลยประมาณร้อยกว่าเบอร์จากหน่วยงานต่างๆสิ่งที่เกิดขึ้นคือผู้ประสบภัยอ่ะต้องโทรไปตามเบอร์ต่างๆแล้วลุ้นว่าเบอร์ไหนจะรับ บางคนอ่ะโทรจนแบตหมดก็ยังไม่ติดเพราะเบอร์นั้นอ่ะถูกแชร์มาเยอะคนแย่งกันโทรในขณะที่เบอร์ไหนคนแชร์น้อยก็จะโทรติดสิ่งที่มันควรจะเกิดขึ้นจริงๆคือการที่รัฐบาลตั้งสายด่วนขึ้นมาค่ะแล้วก็มีคู่สายเยอะๆเพราะทุกอย่างมันจะไปรวมกันในจุดเดียว การที่ทุกอย่างไปรวมกันในจุดเดียวอ่ะมันจะง่าย ข้อมูลอ่ะมันจะมากองรวมกันในจุดเดียวนะคะ แล้วรัฐบาลก็สามารถเอาข้อมูลเนี้ยไปสั่งการหน่วยงานต่างๆได้ว่าให้หน่วยงานไหนเข้าไปช่วยเหลือตรงไหน อย่างเช่นหน่วยงานที่หนึ่งเข้าไปดูแลหมู่บ้าน A นะ หน่วยงานที่สองเข้าไปหมู่บ้าน B นะ หน่วยงานที่สามเข้าไปชุมชน C นะ ถ้ามีเอกชนอยากช่วยเหลือ รัฐบาลก็จะแจกจ่ายงานให้คนพวกนี้ค่ะ ไม่งั้นมันก็จะมีปัญหาว่าหมู่บ้าน A อ่ะติดต่อคนได้เยอะ คนก็แห่เข้าไปช่วยหมู่บ้าน A ในขณะที่ชุมชน C อ่ะแทบติดต่อใครไม่ได้ ก็ไม่มีคนไปตรงนั้นเลย เพราะไม่มีคนสั่งงานหรือแชร์ข้อมูลร่วมกันนะ และถามว่ารัฐบาลได้ทำสิ่งนี้ไหม ก็คงไม่หรอกจ้า ทุกวันนี้เบอร์ติดต่อกลางของรัฐบาลยังไม่มีเลย คนที่ทำแอปพลิเคชันให้ชาวบ้านมาแชร์ location ว่าตัวเองติดอยู่ตรงไหนอ่ะ คือเด็กมหาวิทยาลัยที่เป็นคนใต้แล้วเขาทนไม่ได้กับสถานการณ์นี้ด้วยซ้ำอ่ะ ต่อมาเรามาสรุปปัญหาของวิกฤตครั้งนี้กันค่ะ อย่างแรกคือการประเมินสถานการณ์ผิด หลายฝ่ายเนี่ยแจ้งแล้วว่าฝนรอบนี้จะรุนแรงมากนะ เสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วมรุนแรงนะ แต่สองวันก่อนเกิดน้ำท่วม ศูนย์อำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของเทศบาลหาดใหญ่อะยังบอกชาวบ้านอยู่เลยว่าสถานการณ์ปกติ แล้วอยู่ๆก็ไปบอกเขาว่าให้อพยพ น้ำจะท่วม ชาวบ้านก็คิดว่าเป็นการน้ำท่วมแบบปกติ ก็ไม่มีใครอพยพค่ะ ส่วนหน่วยงานรัฐก็เพิ่งมาตั้งศูนย์อพยพวันที่ประกาศน้ำท่วมด้วยซ้ำ เรามีเทคโนโลยีอุตุนิยมวิทยาที่มาไกลขนาดนี้แล้วอะเราควรจะแจ้งเตือนล่วงหน้าได้เป็นสัปดาห์เลยว่าอย่างที่สองคือไม่มีผู้บัญชาการเหตุการณ์ค่ะ ทันทีที่เกิดภัยพิบัติรัฐบาลควรจะตั้งวอลลุ่มควรจะตั้งศูนย์จัดการภัยพิบัติให้เร็วที่สุด เพื่อเป็นตัวกลางในการประสานข้อมูลต่างๆ และสั่งงานให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกปฏิบัติการ แต่อันเนี้ยกว่าคุณจะตั้งผบเหตุการณ์น่ะก็ต้องวันที่ ยี่สิบสี่อ่ะสองวันหลังจากน้ำท่วมไปแล้วอ่ะและระหว่างนั้นรัฐบาลก็ไม่ได้มีหน่วยงานใดออกมาแสดงตัวเป็นศูนย์กลางในการดูแลเรื่องนี้ด้วยนะ ประชาชนต้องดูแลกันเองประสานหน่วยงานกันเอง ไม่รู้ว่าจะโทรติดต่อหน่วยงานไหน ไม่รู้ว่าต้องอพยพกันอย่างไร ความช่วยเหลือมาจากภาคประชาชนกันเองมากกว่าภาครัฐบาลอีกนะ อย่างที่สามคือไม่มีแผนงานที่ชัดเจนค่ะ ผู้ว่าสั่งอพยพวันที่ ยี่สิบสี่ แต่น้ำท่วมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง อพยพด้วยวิธีการปกติไม่ทันแล้วปะเจ้าหน้าที่เรืออุปกรณ์ต่างๆก็ไม่มีและณวันนี้ก็ยังไม่มีสายด่วนของรัฐบาลเอาไว้ให้ชาวบ้านขอความช่วยเหลือด้วยซ้ำและนี่คือสามปัญหาที่เกิดขึ้นในภัยพิบัติครั้งนี้นะคะ ซึ่งก็มีหลายคนบอกว่าบริหารได้ห่วยกว่ารัฐบาลเพื่อไทยอีก ตอนโคลนถล่มที่แม่สายเนี่ยเพื่อไทยแต่งตั้งผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นคนบริหารจัดการพื้นที่ และให้มหาดไทยเป็นคนนำเพราะมีอำนาจในการสั่งการในพื้นที่ โดยให้ทหารเป็นคนลุยเนื่องจากว่าพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นโคลนนะคะการจัดการทั้งหมดในพื้นที่เนี่ยมีความเป็นระบบมากกว่านี้ แต่รัฐบาลชุดนี้ให้คุณธรรมนัสเป็นผบ.เหตุการณ์ ทั้งที่คุณธรรมนัสยังอยู่เชียงใหม่ไม่ได้เข้าประชุมด้วยซ้ำ ทั้งที่ตอนนี้มีชาวบ้านมากมายติดอยู่ในบ้าน บางคนอดอาหารมา สองสาม วันแล้ว บางคนต้องนั่งตากฝนบนหลังคาบ้านเพื่อรอความช่วยเหลืออยู่นะ สุดท้ายเป็นความเห็นของคุณสศินค่ะเขาบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันมาจากระบบราชการที่อ่อนแอ อย่างแรกคือเราชอบตั้งผู้บริหารที่เส้นสายมากกว่าความชำนาญ หน่วยงานหลักด้านน้ำเช่น อุตุ ป้องกันสาธารณภัย กรมชลประทาน มหาดไทย สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ มีผู้บริหารที่มาจากการจัดหาการล็อบบี้สายการเมือง ผลลัพธ์คือล้มเหลวตั้งแต่การประเมินสถานการณ์ค่ะ เพราะไม่มีใครมีความรู้จริงๆ อย่างที่สองคือวัฒนธรรมเกรงใจผู้ใหญ่ เกรงใจผู้ใหญ่มากกว่ากลัวทำผิดพลาด คือไม่กล้ารายงานว่าฝนจะตกหนักน้ำจะท่วมเพราะกลัวผู้ใหญ่ไม่พอใจ ไม่กล้าสั่งอพยพเพราะกลัวโดนตำหนิว่าทำให้คนอื่นตกใจ สาม วัฒนธรรมเน้นภาพลักษณ์มากกว่าเนื้องานจริง เช่นการลุยพื้นที่แจกของถ่ายรูป แทนที่จะทำงานในวอลลุ่ม ตอนนี้ยังมีอีก แปดหมื่น ชีวิตในหาดใหญ่ที่ยังคงติดอยู่ในบ้านและออกมาไม่ได้ และมันคงจะเป็นไปไม่ได้ที่เราจะอพยพผู้คนจำนวนมากขนาดนี้ในขณะที่น้ำยังสูงอยู่ แผนใหม่ก็อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นการให้ความช่วยเหลือด้านน้ำและอาหารไปก่อน จนกว่าทางรัฐบาลจะมีแนวทางที่ชัดเจนกว่านี้ ซึ่งก็หวังว่าแนวทางนั้นจะออกมาเร็วๆนี้นะ และนี่ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในหาดใหญ่ตอนนี้ค่ะ ใครคิดเห็นยังไงบ้าง ใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้ด้านล่างเหมือนเดิมนะ และเหมือนเดิมค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปการสรุปดราม่าสรุปข่าวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องเนมไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ใครที่ชอบการสรุปคลิปของเนมก็เข้ามากด subscribe เป็นกำลังใจกันได้ สุดท้ายขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องหาดใหญ่ทุกคนปลอดภัยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเราเจอกันใหม่ในแฮชแท็กหน้าค่ะ บ๊ายบาย